สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต่ายจะพาทุกคนมารดน้ำบำรุงต้นผักชีนะคะ ใครที่ปลูกผักชีหรือว่าผักที่กินใบไว้กินเองนะ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำกันค่ะ ผักกินใบนะคะ อยากจะให้เขามีใบเขียวใบอวบใบชูตั้งสดกรอบ แล้วก็มีรสชาติดีนะคะ ลองทำตามวิธีนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนก่อนที่จะไปรดน้ำผักกันนะคะเดี๋ยวต่ายขอแนะนำก่อนนะว่าสิ่งที่เราจะใช้ในการรดผักนะคะ โดยเฉพาะเป็นพืชผักที่เรากินใบนะ อย่างแรกเลยนะคะต่ายจะใช้เป็นฮอร์โมนนมสดค่ะนี่นะคะฮอร์โมนนมสดมีประโยชน์มากนะทุกคนเขาจะทำให้ใบของพืชผักของเรานั้นแข็งแรง ช่วยบำรุงราก ช่วยบำรุงใบให้มีลักษณะใบเขียวน่ากินน่ารับประทานค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวขวดนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวใช้ใช้สองตัวนี้ ฮอร์โมนนมสดแล้วก็จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยบำรุงรากบำรุงลำต้นให้แข็งแรงบำรุงใบนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากๆกับพืชที่กินใบนะ แต่ถ้าใครปลูกพืชกินผลอย่างเช่นมะเขือเทศมะเขือเปราะมะนาวมะกรูดนะคะ ก็ให้ใช้ฮอร์โมนเอ่อฮอร์โมนไข่เข้ามาร่วมด้วยนะคะ อันนั้นก็จะดีมากๆเลยค่ะ เอาละเดี๋ยวเราไปใช้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันค่ะ วันนี้ต่ายมีน้ำซาวข้าวนะคะ เตรียมมาหนึ่งกระแป๋งแบบนี้นะคะเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้เลยที่หุงข้าวนะคะ ได้มาครึ่งกระแป๋งนะ ได้มานิดหน่อยได้มาน้อยไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนเราสามารถเติมน้ำเปล่าไปเพิ่มได้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะต่ายได้เตรียมน้ำเปล่านะคะ ลงในบัวรดน้ำแล้วเรียบร้อยนี่นะคะ อยู่ในนี้แหละปริมาณหนึ่งนะคะ ก็เรามีน้ำซาวข้าวเราก็เทเพิ่มลงไปด้วยดีกว่าทิ้งค่ะทุกคนไม่ต้องทิ้งเลยนะ เทร่วมไปด้วยเลย นี่น้ำซาวข้าวเทไปเลย เราก็จะได้ประโยชน์จากน้ำซาวข้าวในการราดรดผักนะคะ และต่อมาค่ะที่เราได้แนะนำกันนะคะฮอร์โมนนมสด จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ เอามาใช้ในการรดผักชีในวันนี้เนาะ ให้ต้นพืชต้นผักของเราเนี่ยมีใบชูตั้งใบเขียวใบกรอบรสชาติดี ใช้เลย กะกะเอานะคะ แต่ก็กะเอานะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ ทีนี้เวลาเปิดฝาเราต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าพวกนี้เขามีแก๊สอยู่เยอะค่ะ เนี่ยได้ยินเสียงเลยเนาะ เวลาใช้นะคะก็ไม่ได้ใช้ทีนึงเยอะแยะอะไรแต่ว่าเราจะใช้ในปริมาณที่เออเราจะใช้ในปริมาณที่ไม่ได้เยอะแต่ว่าเราจะใช้บ่อยๆนะคะทุกๆสามวันทุกๆสี่วันก็มาราดรดด้วยฮอร์โมนเหล่านี้ละค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะราดรดไปที่ต้นผักชีเลยนะคะตอนนี้ผักชีของต่ายเหลืออยู่แปลงเดียวแล้วนะก็คือแปลงนี้นะคะ อันนี้คือเก็บไปแล้วนะคะแม่เพิ่งมาเก็บไปนะคะแปลงเนี้ยเก็บไปทั้งหมดแล้วเพราะว่าแปลงเนี้ยปลูกก่อนแล้วต้นเขาโตก่อนนะคะก็เลยได้เก็บไปกินก่อนเราเหลือแค่แปลงนี้แปลงเดียวนะคะตอนนี้ วัชพืช <laughs> เกิดแทรกขึ้นมานะคะค่อนข้างเยอะนะต้องขออภัยจริงๆนะคะทุกคนเอาล่ะเรารดราดผักชีกันดีกว่าค่ะ การที่เรารดด้วยฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้นะคะ มันไม่ใช่แค่การบำรุงผักนะคะทุกคน ได้บำรุงดินไปด้วย ได้แบบทำให้ดินร่วนซุย ทำให้ดินได้รับประโยชน์ไปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ ก็ราดรดไป นี่ค่ะ รดไปเลยผักชีนะคะ วิตามินต่างๆนะคะ จากน้ำซาวข้าว จากฮอร์โมนนมสด จากจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ก็จะช่วยทำให้ต้นผักชีมีใบเขียว ลำต้นแข็งแรง ใบกรอบ รสชาติดีค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สามารถใช้ได้กับพืชผักที่กินใบทุกอย่างเลยนะคะ ผักบุ้งก็ใช้ได้นะคะทุกคน ใช้กับผักบุ้งก็ได้ หรือจะใช้กับคะน้าก็ได้ค่ะ นี่ฝั่งนี้แต่ปลูกคะน้านะคะ เป็นคะน้าเห็ดหอมค่ะ ใช้กับคะน้าก็ได้นะ นี่นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาพูดคุยเรื่องการปลูกผักชีนะคะ ใครที่อยากจะปลูกผักชีไว้กินเอง อยากจะปลูกในกระถางเล็กๆ หรือว่าแปลงเล็กๆ แต่ว่าหว่านเมล็ดไปแล้ว ปรุงดินก็แล้ว เอ๊ะ ทำไมปลูกแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ อย่างตามคลิปที่เขาสอนๆกันนะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็มาดูซิว่าปัญหาของเพื่อนๆนั้นอยู่ที่ตรงไหนนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะคะ เดี๋ยวต่ายให้ดูก่อนนะว่าต้นผักชีที่ต่ายปลูกนั้นนะคะ เป็นอย่างไร นี่เลยนะคะ แปลงผักชีของต่ายค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห กำลังแบบอ่อนๆเลยนะคะ วัชพืชที่แทรกขึ้นมา <laughs> อย่าเพิ่งไปสนใจนะคะทุกคน ต้นหญ้าเนี่ยแทรกมาตลอดเลยนะคะ นี่นะคะ ผักชีที่ปลูกนะคะ แต่ปลูกอยู่สองแปลงด้วยกันค่ะ หว่านเมล็ดไม่พร้อมกันนะ ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะคะ ทางนี้จะหว่านก่อน ปลูกก่อนนะคะ อันนี้หว่านทีหลังนะคะ แต่เขาก็ขึ้นให้นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวพอต้นโตขึ้นมามันก็จะดกเต็มเลยนะคะ นี่ก็คือกำลังเจริญเติบโตค่ะ ต้นเขายังอ่อนๆ ต้นยังแบบเล็กๆนะคะ เนี่ยลำต้นยังไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่าเขาแบบชูตั้งขึ้นมา นี่ได้ผลผลิตที่ดีเลยนะคะ ทุกคนสำหรับการปลูกผักชีค่ะ ใครที่ปลูกแล้วไม่ได้ผล ใครที่หว่านเมล็ดแล้วไม่งอก เอ๊ะ ทำอย่างไรถึงจะงอกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะทุกคนต่ายก็เคยมีแฟนคลับท่านหนึ่งนะคะเป็น เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่เคยส่งคำถามมาถามว่าเอ๊ะทำไมพี่ปลูกผักชีตามน้องต่ายแล้วหว่านเมล็ดตามแล้วนะคะแล้วก็มีการถามถึงยี่ห้อเมล็ดที่ใช้ด้วยนะต่ายก็บอกยี่ห้อไปแล้วเรียบร้อยนะคะพี่เขาก็ซื้อมาแล้วก็ใช้ตามต่ายทุกอย่างเลยแต่ทำไมเขาทำแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่งอกนะคะพอมาถามรายละเอียดดีๆนะคะปรากฏว่าตอนที่เขาปลูกผักชีนั้นเขาปลูกในกระถางค่ะแล้วทีนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอากระถางนั้นโดนแดดค่ะทุกคนนี่ก็คือปัญหาอย่างที่หนึ่งแล้วนะสำหรับอีกคนนึงค่ะที่ส่งคำถามเข้ามานะคะว่าทำไมปลูกผักชีแล้วไม่งอกนะคะพอถามไปถามมาปรากฏว่าไม่ได้ปรุงดินก่อนค่ะคือแต่ละคนเนี่ยเจอปัญหาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต่ายจะมาสรุปในคลิปนี้เลยนะคะว่าการปลูกผักชีเนี่ยซึ่งหลายๆคนบอกว่าปลูกยากมากมันงอกยากมากจะทำอย่างไรต้องบ่มเมล็ดก่อนไหมจะต้องเอาเมล็ดไปแช่น้ำก่อนไหมอะไรยังไงวันนี้แต่จะมาเล่าทุกอย่างอย่างละเอียดนะคะถ้าเกิดว่ามีตรงไหนตกหล่นก็พิมพ์คำถามมาได้เลยนะเดี๋ยวแต่จะมาตอบให้ทีหลังนะคะ อย่างแรกเลยค่ะสำหรับการปลูกผักชีส่วนตัวต่ายนะคะเมื่อก่อนต่ายเคยบ่มเมล็ดก่อนนะคะบ่มเมล็ดก่อนแต่ทุกวันนี้ต่ายไม่ได้บ่มเมล็ดแล้วนะคะเพราะว่าด้วยส่วนตัวขี้เกียจรอและขี้เกียจบ่มแล้วนะคะเอามาหว่านเลยแล้วกันนะคะปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ออกมาก็โอเคอย่างที่ต่ายได้ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะต่ายจะไม่ได้มีการบ่มเมล็ดนะต่ายจะหว่านเมล็ดไปเลยนะคะอันนี้อย่างแรกทำความเข้าใจกันตรงนี้ก่อนแต่สำหรับท่านใดที่อยากจะบ่มเมล็ดก็สามารถทำได้เหมือนเดิมไม่ว่ากันนะคะเอาตามที่เพื่อนๆสะดวกเอาตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ เอ่ออันนี้อันนี้เป็นขั้นตอนเอ่อเขาเรียกว่า อันอันดับศูนย์แล้วกันเนาะอันดับศูนย์เราคุยกันคือต่ายไม่ได้บ่มเมล็ดนะคะใครอยากบ่มบ่มได้เลยนะคะเอาละค่ะขั้นตอนที่หนึ่งค่ะทุกคนก็คือดินค่ะดินที่เราจะปลูกผักชีเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะบางคนคิดว่าก็ดินเราก็ปรุงตามธรรมดาแล้วนี่นะคะทำไมสักทีนะคะแต่จะบอกว่าดินที่เราเอามาปลูกผักชีนะคะจะต้องเป็นดินที่ร่วนจริงๆนะคะทุกคนต้องเป็นดินร่วนซุยจริงๆในช่วงแรกนะอันนี้มองดูเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ร่วนซุยนะคะแต่ต้องบอกว่าตอนที่ต่ายหว่านเมล็ดไปเนี่ยดินเขาร่วนซุยมากๆต่ายพรวนดินแล้วพรวนดินอีกผสมกับขี้วัวผสมกับอินทรีย์วัตถุต่างๆนะคะพยายามพรวนให้เขาร่วนๆเลยนะจะมาแน่นมาแข็งไม่ได้นะคะไม่อย่างนั้นเมล็ดผักชีเขาไม่งอกให้ดินคือสำคัญมากๆค่ะทุกคนต้องร่วนซุยนะแล้วต่ายเคยทดลองด้วยว่าต่ายเอาดินเก่าปลูกผักชีโดยที่ไม่ได้ปรุงก่อนปรากฏว่างอกค่ะอันนี้ต้องบอกเลยนะงอกค่ะแล้วก็งอกดีด้วยแม้ว่าจะเป็นดินเก่าแต่เราพยายามพรวนให้เขาร่วนซุยเขาก็งอกให้ค่ะทุกคนสำคัญเลยคือความร่วนซุยค่ะ นะคะความร่วนซุยของดินนะคะ แต่ไม่แนะนำนะ ยังไงก็ตามก็ควรที่จะปรุงดินก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าในรอบนั้นที่ต่ายได้ทดลองเนี่ย ต่ายขี้เกียจปรุงและเอาดินเก่าที่เคยผ่านการปลูกคะน้าผ่านการปลูกผักบุ้งมาพรวนๆแล้วก็หว่านเมล็ดผักชีปรากฏว่าเขาก็งอกให้ค่ะ แต่ต้องเน้นย้ำว่าต้องร่วนซุยจริงๆนะคะ อย่างที่สองค่ะทุกคนเวลาที่เราหว่านเมล็ดผักชีไปแล้วนะคะ หลายๆคนมองว่าเอ๊ะในช่วงที่หว่านไม่อยากจะให้โดนแดดจัดเลยอะกลัวโดนแดดแรงเกินไปกลัวเมล็ดผักชีไม่งอก ก็เลยเอาเข้าร่มนะคะ พออยู่ในที่ร่มไม่ได้รับแสงแดดเลย ผักชีไม่งอกให้ค่ะ พืชผักพวกนี้เขาต้องการแสงแดดนะคะ เขาต้องการแสงนะ แต่ไม่ใช่ว่าไปวางไว้กลางแจ้งแบบแดดจัดๆเลยแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่เขาได้รับแสงบ้าง มีร่มบ้างอะไรบ้างแบบนี้ก็จะดีมากๆเลยค่ะ ใครที่มีฟางเก่าหรือว่าเศษหญ้าแห้งนะคะ เมื่อเราหว่านเมล็ดผักชีไปแล้ว เอาพวกเศษหญ้าแห้งหรือว่าฟางเก่าเนี่ยมาปิดปกคลุมได้เลยก็จะช่วยทำให้กักเก็บความชื้นได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้เมล็ดเนี่ยไม่โดนแดดแรงจนเกินไปค่ะ อย่างที่สองนะคือเรื่องของแสงแดดนะคะ อย่างแรกเรื่องเรื่องดินนะ ต้องร่วนซุย อย่างที่สองเรื่องแสงแดดนะคะ อย่างที่สามการรดน้ำนะทุกคน มีวิธีการรดน้ำอีกนะ ควรจะใช้เป็นบัวรดน้ำค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้เป็นสายยางฉีดนะคะ บางทีพอฉีดเอ่อพอเราฉีดไปแล้วเนี่ย เมล็ดตรงนั้นมันกระจายอะนะคะ เมล็ดกำลังจะติดรากและ สมมุติว่าเราปลูกไปได้สักแบบ สองสาม วันแล้ว เขาออกออกเป็นรากขาวๆออกมาแล้ว แล้วเราก็เอาสายยางไปฉีดอย่างเงี้ย แล้วฉีดแรงเกินไป อันนี้ก็มีส่วนนะทุกคน พอฉีดแรงเกินไปเมล็ดมันกระจายไปกระเด็นกระดอนไปที่อื่น ก็ทำให้การเกิดหรือว่าอัตราการงอกของเมล็ดผักชีมันก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรค่ะ เรื่องการรดน้ำก็จำเป็นนะ พยายามใช้ฝักบัวที่เป็นฝอยๆอ่ะมาราดรดจะดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องการบำรุงจะบำรุงด้วยฮอร์โมนด้วยจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ย ต่ายเคยทดลองมาแล้ว เราไม่ใช้ฮอร์โมน ไม่ใช้จุลินทรีย์อะไรเลย เราใช้แต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวได้ไหม ก็ได้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าต้นผักชีที่ที่งอกออกมานั้นมันอาจจะเล็กหน่อยอะไรหน่อยอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง แต่ยังไงก็งอกให้อยู่แล้วได้ผลผลิตเหมือนกันค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นการรดน้ำนะ พยายามให้ใช้เป็นฝักบัวที่เป็นฝอยๆนะคะ มาราดรดเบาๆ แล้วก็อย่าแรงนะคะ อย่าให้เมล็ดเขาเคลื่อนที่เยอะจนเกินไปนะคะอย่างต่อมาค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ อย่างที่ต่ายบอกไปว่าจะใช้จุลินทรีย์ จะใช้ฮอร์โมน จะใช้น้ำหมักอะไรต่างๆ ร่วมด้วยก็ได้ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องก็ได้ แต่อย่างที่สี่ที่อยากจะเพิ่มมาก็คือ พวกน้ำหมัก พวกฮอร์โมนเหล่านี้จะทำให้ต้นผักชีมีความอวบค่ะ ลำต้นเขาจะอวบดูน่ากินน่าทานนะคะ เดี๋ยวต่ายถ่ายให้ดูนะ เนี่ยคือต้นผักชีที่ต่ายปลูกเนี่ยนะคะเขาหนักนะคะเพราะฉะนั้นลำต้นเขาก็ยังไม่ได้อวบมากอะไรมากนะคะแต่พอปล่อยเวลาผ่านไปนานกว่านี้เดี๋ยวเขาก็จะอวบใหญ่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเขาก็จะอวบกว่านี้นะคะคือลำต้นเขาถ้าอวบนะ ทานไปก็กรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกฮอร์โมนพวกจุลินทรีย์ต่างๆช่วยได้ค่ะก็ลองดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะปลูกผักชีไว้ทานเองแล้วก็ปลูกไม่ขึ้นปลูกไม่งอกสักทีไม่สำเร็จสักทีลองมาแล้วหลายรอบก็ลองปรับแก้ตามวิธีที่ต่ายบอกดูนะทวนกันอีกทีค่ะคือหนึ่งดินจะต้องร่วนซุยค่ะนะคะดินเลยจะต้องร่วนซุยสองต้องได้รับแดดอย่างพอเพียงนะคะอย่างที่สามค่ะก็คือเรื่องของการรดน้ำต้องระมัดระวังบางคนใช้สายยางแล้วทำให้เมล็ดมันกระเด็นกระดอนไปนะคะอย่างที่สี่เลยก็คือใช้ฮอร์โมนใช้จุลินทรีย์ต่างๆร่วมด้วยนะคะก็จะเป็นการช่วยบำรุงต้นผักชีให้เจริญเติบโตแล้วก็งอกงามดีค่ะเอาละค่ะใครมีคำถามสงสัยหรืออยากจะเสริมเพิ่มเติมนะคะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เข้าสวนมาเก็บผักนะคะ เราจะมาเก็บผักชีค่ะทุกคน นี่นะคะก็มาพร้อมกับแม่มือเก็บของเราค่ะนี่ แปลงผักชีแต่ปลูกอยู่สองแปลงนะคะแปลงนี้กับแปลงนี้เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ผักชีของเราก็คือได้ที่แล้วนะแม่พยายามดึงให้ได้ทั้งรากรากมันหอมเนี่ยนี่แม่ดึงรากมันไม่ขาด พยายามดึงให้ได้ทั้งราก เพราะว่ารากมันเวลาเอาไปใส่ต้มยำอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาไปผัด คือเวลาที่เราทำผัดนะคะเอารากผักชีไปซอยพร้อมกับกระเทียมมันหอมมากนะทุกคน ล้างรากผักชีให้สะอาดแล้วก็ซอยให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ไปผัดลงกับกระเทียมเนาะผัดน้ำมันหอมค่ะ อ่านี่นะคะแปลงผักชี ได้เวลาเก็บแล้วนะคะหลังจากที่เราปลูกกันมานะ ใครปลูกผักชีไม่ขึ้นนะคะคลิปก่อนหน้านี้ต่ายได้อธิบายวิธีการปลูกให้ได้รับชมรับฟังกันไปแล้วนะคะสามารถย้อนเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของต่ายได้เลยนะคะ ใครหว่านแล้วไม่ขึ้นหว่านแล้วไม่งอกนะคะทุกคนอันนี้คือ <laughs> หญ้าเกิดขึ้นเยอะเลยนะวัชพืชนะคะ อ่าเราก็ ดูในส่วนที่เป็นผักชีแล้วกันนะคะทุกคนวัชพืชมันเยอะจริงๆค่ะ แม่จะเก็บไปทั้งแปลงเลยหรือเปล่า
อืม
เก็บแปลงเดียวก่อนหรือว่าจะแปลงนี้ด้วย
แปลงเดียวก่อนก็ได้
อ่าแปลงเดียวก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเรากินไม่ทันเนาะกินสดๆได้เลยนะคะผักชีเนี่ยเอาไปกินกับน้ำพริกนะหลายคนมองว่าเอ๊ะผักชีเด็ดไปเยอะๆเนี่ยทำอะไรจะไป โรยแต่ต้มยำแกงจืดเหรอเปล่านะคะผักชีกินสดๆได้เลยนะทุกคน ช่วงนี้อาจจะมีเสียงแบบเสียงดนตรีแทรกเข้ามานะคะ เขามีการเลือกตั้งก็เลยมีการหาเสียงนะทุกคน มีการหาเสียงนายกอบตนะคะ เดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งเดือนมกราคมปีหกเก้า ช่วงนี้ก็เลยจะมีเสียงเพลง แทรกๆเข้ามาหน่อยค่ะ มาแม่เอาตะกร้าผักชี นี่ค่ะ ผักชีผลผลิตของเรานะคะ โอ้ยเพียบเลย เต็มตะกร้าค่ะทุกคน ดึงไปให้หมดเลย หรือเอาแค่ครึ่งแปลงล่ะแม่ เยอะไปไหมอะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ทั้งหมด
ฮะ
เอาทั้งทั้งแปลงเลย
เอาทั้งแปลงเลยบอก
ทั้งแปลงเหลือเหลือแปลงนั้นทีหลัง
เออวันนี้เราจะเก็บแค่แปลงเดียวนะคะ แค่นี้ก็เยอะแล้วอะทุกคน เนี่ยดินที่เราปลูกผักชีเนี่ยเดี๋ยวต่ายก็จะมีการปรุงใหม่พรวนใหม่ค่ะ อ่ะตอน <laughs> แม่เหยียบแปลงไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเหยียบได้เลย เพราะเดี๋ยวยังไงพวกนี้ต่ายก็จะปรุงดินใหม่อยู่แล้ว นะคะ ดินมันจืดไปแล้วล่ะค่ะตอนเนี้ย ดินมันจืดไปแล้ว นี่มาเก็บตกนิดๆหน่อยๆนะคะ มันยังมีแบบบางต้นเล็กๆที่ แม่เก็บไปไม่หมด เนี่ยต้นเล็กๆ โอ้ยเยอะเลยค่ะทุกคนผักชีตอนนี้แม่ก็คือได้เต็มตะกร้าเลย
ไม่ต้องหรอกต้นเล็กๆก็เอาไว้เป็นปุ๋ยต่อไป
อืม นี่อ่ะให้ดูลำต้นก่อนนี่นะ ลำต้นเขาอวบค่ะทุกคนพยายามดึงให้ได้รากนะแม่นี่
อืมอืม
นี่ลำต้นเขาค่ะผักชีค่ะ เอาตะกร้ามาหน่อย อ่ะ โอ้ได้เยอะเลยค่ะเพียบ หมดแปลงเลยนะคะตอนนี้ แต่เราก็ยังเหลืออีกแปลงหนึ่งนะ
เอาให้หมดแปลงหนึ่งก่อน
เรายังเหลือผักชีแปลงนี้อยู่นะคะทุกคนแล้วก็ผักบุ้งด้านข้างนะเดี๋ยวแปลงนี้ต่ายค่อยพรวนดินนะคะอ่ะผลผลิตที่เราได้ในวันนี้นะคะอ่ะ โอ้เยอะมากจะกินยังไงหมด เยอะมากๆนะคะทุกคน
เอาแปลงหนึ่งก่อนอันนั้นเอาไว้
เยอะมากค่ะเต็มตะกร้าเลยคือหนึ่งกรัมนี้ก็
ทีหลัง
หนึ่งกรัมนี้ก็เยอะแล้วอะ เนี่ยเวลาเรากินสดแต่ละทีอะ แล้วดูดิเนี่ยยังเหลืออีกเพียบอะค่ะ เยอะมากค่ะ เอาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ